สวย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  อีกกี่วันตา
โอ้ มันละเอียดไปหน้านะ
ละเอียดไปหน้าเนาะ
มันไม่ได้ หยาบหยาบโครงมันเลย นี่เราต้องทำโครงอยู่
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ดู ติดตามความคืบหน้าการสร้างกระท่อมหลังบ้าน แล้วพรุ่งนี้ก็น่าจะมุงได้ใช่ไหมตา
ได้มันไม่นานหรอก เราชั่วโมง
ถ้ามุงมันคงจะมุงเร็วเนาะ
มันไม่ได้นานหรอกชั่วโมงนึงก็เสร็จแล้วมันทำโครงตีกรอบอย่างนี้ มันก็เจอนั่นแหละมุงยังไม่ได้หรอกเพราะว่ากลัวลมกลัวอะไรด้วย
มันต้องยึดตัว
เสาก็ยังไม่ได้ยึด
มันต้องยึดตัวตรงฐานก่อนเนาะใช่ไหม นี่ฐานตรงนี้ไปยึดน็อตใช่ไหม
เอาน็อตมายึดแล้ว
เพราะว่ามันยึดน็อตมันจะเป็นเหมือนไอ้น็อกดาวน์อ่ะ มันยกนี่ได้ แล้วก็ไอ้ตรง นี้ก็จะเป็นที่นั่งจะมีอยู่3จุด ตรงนี้3จุด ตรงนี้เป็นบันไดขึ้น บันไดขึ้นอยู่ตรงนี้